คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับแอดมินเอกนะครับแอดมินเอกนะครับงวดนี้นะครับให้หลัก 3 มานะครับท่านผู้ชมแอดมินเอกให้หลัก 3 มานะครับชอบ 3 งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมเด่น 3 วิ่ง 3 ลูด 3 นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ 3 งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม จับคู่ 2 ตัวนะครับ 32 35 39 95 74 78 3 ตัวบนนะครับ 9 7 4 9 3 5 5 7 8 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดมินเอกนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ16 สิงหา65 นี้นะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16 สิงหา65 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ2ตัวบน ใช้งวดแรกสูตรใหม่ทดลองนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก 6 ให้หลัก 8 จับคู่นะครับ 6 2 6 3 6 4 6 5 8 2 8 3 8 4 8 5 3 ตัวนะครับ หลักร้อยนะครับให้หลัก 1 หลัก 6 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม1 8 3 6 8 3 1 6 3 6 6 3 3 ตัวอีกรอบนะครับท่านผู้ชม1 8 3 6 8 3 1 6 3 6 6 3 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ2ตัวบนใช้งวดแรกสูตรใหม่ทดลองนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16 สิงหา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับติ้งตองสั้นบนล่างนะครับติ้งตองสั้นๆบนล่างนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมให้มานะครับ ให้หลัก3หลัก2หลัก1หลัก4หลัก3หลัก2จับคู่นะครับท่านผู้ชม3 4 2 4 1 4 3 3 2 3 1 3 3 2 2 2 1 2นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับติ้งตองสั้นๆบนล่าง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับงวดนี้โชคดีมีโชครวยรวยทุกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ